สวัสดีค่ะทุกๆคนเพจภาษาอังกฤษพิชิต AEC โดยครูนุชวันนี้กลับมาพร้อมกับเนื้อหาแรกที่เตรียมมาให้ทุกคนได้เริ่มเรียน โดยจะเริ่มจากเนื้อหาพื้นฐานที่ทุกๆคนจะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในยุค AEC ต่อจากนี้ไป เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ AEC ประกอบไปด้วยประเทศสมาชิกทั้งหมด 10 ประเทศค่ะ ซึ่งวันนี้ขอเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับประเทศไทยของเราเป็นประเทศแรกเลย คำว่าประเทศไทยภาษาอังกฤษก็คือ Thailand Thailand แปลว่าประเทศไทย คำศัพท์ภาษาอังกฤษจะต้องมีเสียงใดเสียงหนึ่งที่ต้องลงเสียงหนัก ในคำว่า Thailand คำที่ต้องลงเสียงเน้นหนักก็คือคำว่าไทย ฝึกด้วยนะคะ Thailand Thailand นุชใส่เครื่องหมายดอกจันไว้ให้ทุกคนได้เห็นแล้วค่ะ เรามาแต่งประโยคให้คำศัพท์คำว่า Thailand กันค่ะ I come from Thailand. I come from Thailand. ฉันมาจากประเทศไทย คำว่า I ค่ะ ให้ใส่ R เข้าไป จะทำให้การพูดของเราดูเหมือนเจ้าของภาษามากขึ้น I I come from Thailand. I come from Thailand. มีอีกวิธีหนึ่งที่เราจะบอกว่าฉันมาจากประเทศไทย อีกประโยคที่เราสามารถพูดได้ก็คือ I am from Thailand. I am from Thailand. หรือจะรวบเสียง I กับ am ให้ชิดกันมากขึ้น สำเนียงของทุกคนก็จะเหมือนเจ้าของภาษามากขึ้น I'm from Thailand. I'm from Thailand. สำหรับวันนี้ให้ทุกคนทบทวน 1 คำศัพท์และ 2 ประโยคนี้ให้เก่งนะคะ นั่นก็คือ Thailand Thailand I come from Thailand. I come from Thailand. และก็ I am from Thailand. I am from Thailand หรือ I'm from Thailand. I'm from Thailand. พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ